สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องนะคะ ช่วงเวลาเย็นๆเนาะ เย็นวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 นะคะ บอกแล้วตัว มื้อนี้มีแต่ทีเด็ดนะคะ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ มื้ออื่นก็จะฮอดแล้วนะคะ จะฮอดมื้อตัดสินแล้ว 16 กรกฎาคม 67 เลขรัฐบาลไทยจะมาฮอดในมื้ออื่นนี้แล้วนะคะ มื้อนี้เซียนส่องก็เลยมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่หลายเป็นพิเศษ จั่งเช่นคลิปนี้ละ คลิปนี้บอกได้เลยว่า อยากปลดหนี้รีบดูด่วนก็ว่าได้เนาะ หรือว่าเอาใจ FC นะคะ ที่ทุนน้อยนะคะ แต่ว่าอยากได้หลาย สิว่าจั่งใดดีล่ะ หั่นละ ประมาณนั้น เป็นในส่วนแนวทางนะคะ เลข3ตัวตรงๆ ชุด3ตัวตรงๆ ไม่ต้องกลับว่าซั่น แปดหางแตกหั่นนะ คุณพ่อคุณแม่จำได้บ่ แนวทางที่เซียนส่องเคยนำเสนอ โดนแล้วล่ะ บ่ได้นำเสนอของเพิ่นมานี่จะประมาณ 2-3 งวดได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยแนวทางมาเนาะ เพราะว่าหลังๆนะคะ หลังๆกะที่เคยนำเสนอน่ะ เลขมันหลุดหลายโพดนะคะ เจ้าของตัวเลขเพิ่นก็เลยหยุดไปก่อนนะคะ บ่อยากให้ทางช่องเอามานำเสนอ เดี๋ยวสิมีคนไปตามไปเสียเงินเสียทองนำนะคะ แต่บัดนี้หลังจากที่บ่ได้เอามานำเสนอ เพิ่นก็ลองสังเกตเบิ่ง คุณพ่อคุณแม่ เข้ามาสองงวดแล้วว่าซั่น งวดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ลองเบิ่งก่อนนะ เอาอีกจักตั้งหนึ่งนะคะ เอาลองให้ FC ไปพิจารณาเบิ่ง เน้นๆให้เลย ให้เลข3ตัวตรงๆนี่มาแปดหาง แต่ว่ามีฟันมาให้เม็ดเดียวแค้นๆนะคะ แล้วของเพิ่นนี่เด้อ เซียนส่องจะบอกให้ดีๆ จับตามองโตเน้นดีๆ คุณพ่อคุณแม่ บ่ต้องไปเอาโตอื่นโตไกลนะคะ จับตามองโตเน้นนี่ล่ะ ว่าแต่เน้นโตใดนี่แม่นมาโตนั่นโลด เอ้า เดี๋ยวเฮาเบิ่งพร้อมกันเนาะว่างวดนี้เพิ่นจะปล่อยเลขชุดใดมานะคะ สิมีเลขโตใดหลายเป็นพิเศษนะคะ แล้วเพิ่นจะเน้นโตใดเม็ดเดียวเนาะ จั่งใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังก็คือเก่าหั่นละ คุณพ่อคุณแม่ เข้ามาแล้ว เห็นหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะ กดปั๊บโลดนะคะ บ่แม่นกดปิดดิ บ่แม่นกดหนีนะ <laughs> กดไลค์นะคะ อันดับแรกกดไลค์ค่ะ อันดับ 2 กดแชร์นะคะ กดแชร์แล้วนะคะ คอมเมนต์นำก็ได้ ถ้าผู้ใดว่างนะคะ ถ้าผู้ใดสะดวกนะ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกัน สวัสดีเซียนส่อง แม่ชอบมากเลขตัวนี้ อิหยังก็ว่ากันไป หรือว่าสิว่าเซียนส่องสวยอีกแล้วนะลูก สวยมากๆเลย ได้คือกัน คอมเมนต์มาได้เบิด ว่าแต่อย่าฮ้ายหนูหลายจนเกินไป <laughs> <laughs> คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมไว้นำแน่เนาะฝากไว้นะคะสำหรับ FC ที่เพิ่นอาจจะเพิ่งมาติดตามหนูใหม่เพิ่งเห็นคลิปแรกจังซี่นะก็อยากให้กดติดตามกันไว้นะคะจะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะที่หนูหรือทางทีมงานทางช่องนะคะเอามาฝากมาตอนกันในแต่ละมื้อนะคะมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝาก FC ตลอดนะคะ ช่องเฮานี่บ่ว่าสิเป็นเทิงรัฐบาลไทยเนาะ แล้วก็ แนวทางลาวนะคะกะนำเสนอมื้อนี้กะ ว่าสิติดลาวจักหน่อยอยู่ดอกคุณพ่อคุณแม่นะคะมื้อคืนนะคะ คอนจิแกล้งเนี่ยล่ะฝันนะคะ ฝันบัดนี้หนูก็เลยรู้สึกว่ามันคือจังมันสิไป ลาวมากกว่าหรือว่าหนูคิดนำเลขลาวก็บ่จักนะคะเดี๋ยวเบิ่งชุดนี้ก่อนเดี๋ยวหนูสิเว้าสู่ฟังห้ามหนีไปไสถ้าฟังความฝันของหนูก่อนฝันตอนเช้ามืด กำลังสิแจ้งแล้วล่ะนะคะตื่นขึ้นมาก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นฟ้าแบบคือจังสิสว่างแล้วนะกะฝันค่อนสิแจ้งภาษาบ้านภาษาอีสานว่าค่อนสิแจ้งอะนะภาษากลางกะเช้ามืดว่าซั่นอันนี้ฮู้อยู่ <laughs> แต่ว่าจักสิถูกบ่ถูกนะคะอ่ะมาเบิ่งเลขกันดีกว่านะคะเดี๋ยวสองขอเขียนก่อนเนาะ ชุด3ตัวตรงๆนะคะชุดปลดหนี้3ตัวตรงๆ เพราะว่าตะกี้หนูตั้งชื่อแบบนี้นี่ แต่ว่ากะ บ่รู้ว่า FC สิจำได้บ่นะคะ ชุดปลดหนี้3ตัวตรงๆนะคะประจำงวดวันที่16 ก.ค. 67นะคะ ให้หนูอ่านเลยบ่หรือว่า เดี๋ยวเขียนก่อนเนาะเดี๋ยวตั้งสติในการเขียนก่อนนะคะ เดี๋ยวมันสิเขียนผิดนะคะในระหว่างนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็กดไลค์กดแชร์รอเนาะหรือว่าคอมเมนต์รอก็ได้นะคะ ความสิเขียนผิดนี่ตาสายตาสั่นเดียวนี่ โอเค บ่ผิดบ่ผิด ไม่ผิดเพี้ยนนะคะ หรือว่าจิจังใดบุ <laughs> พยายามพยายามเพราะว่าเลขชุดนี้นะคะเจ้าของตัวเลขเพิ่นบอกกำชับมานะคะว่างวดนี้ ค่อนข้างมีความมั่นใจว่าแตกนะคะว่าสิแตกอาจสิแตก3ตัวตรงๆตามสูตรเพิ่นเลยก็ได้นะคะที่จริงสูตรเพิ่นเป็น3ตัวตรงๆหั่นล่ะแต่ว่ามันก็มีบางงวดนะคะ มาโตดแน่โอ้ยว่าแต่3ตัวตรงถอกถือ3ตัวนี้ว่าแต่มันสลับตำแหน่งถึงบ่ตรงก็สร้างถึงเป็นโตดก็สร้างคุณบอกคุณแม่ก็ถือว่าสุดยอดถือว่าแม่นพอสมควรเนาะ FC เนาะว่าบ่ จักว่าบ่ว่าดิเซียนส่องก็ว่าแล้วดิ <laughs> โอเคบาทที่นี่ งวดนี้8หางนะคะ โอเคเรียบร้อยฟ้าวโพดนะคะกะเลยบ่ได้เขียนไว้ก่อนนะคะขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ เพิ่นกะสิผู้เฝ้าเนาะเพิ่นกะสิว่าโอ้ยคือบ่เตรียมพร้อมตั้งแต่ที่แรกว่าซั่นแม่นอีหลีล่ะก็คือเพิ่นว่าล่ะหนูฟ้าวเนาะหนูย้านบ่ทันเวลานะคะอ้าวนี่ค่ะสำหรับแนวทางนะคะชุดปลดหนี้3ตัวตรงๆไม่ต้องโต๊ดนะคะประจำงวดวันที่16กรกฎาคม67กลับมาปล่อยอีกแล้ว8หางแตกของเฮามาลุ้นกันสิเป็นจังใดนะคะตัวแรกก็คือ069 258 283 369 390 530 590แล้วก็593ค่ะจะสิเน้นเน้นยังเอาธรรมดาได้บ่สั่นโอเคค่ะมี06มี069นะคะ258 283 369 390 530 590และก็593เด้อจากคุณพ่อคุณแม่งวดนี้นะคะส่วนโตที่เพิ่นเน้นหนักนะคะเพิ่นวงกลมมาให้เม็ดเดียวเลยนะคะก็คือเน้นหนักไปที่590ค่ะนี่ละโตที่เซียนส่องบอกให้จับตามองนะคะและก็แนวทางนี้นะคะแนะนำผู้เพิ่นมาเบิงใหม่แน่จักน้อยเนาะถ้าบ่ได้ติดตามกันแต่แรกนะคะแนวทางนี้นะคะFC เนาะที่เพิ่น เบิงแนวทางมาตอนโดนนี่เพิ่นสิจับว่า8หางนี่ อันสิมีโตใดหลายกว่าหมู่นะคะเพิ่นจับเพิ่นเอาหลักร้อยเป็นโตใดนะคะหลายที่สุดหรือว่าเลข2ตัวหลังนี่มีตัวใดหลายที่สุดนะคะมันก็เคยเข้าเป็นเลขจับคู่อยู่นะคะแต่ว่านี่ละเซียนส่องวันนี้บ่พ้นอันเพิ่นเน้นดอกนะคะถ้ามันสิมาอีหลีหั่นน่ะเพราะว่าตามสถิตินะคะที่เคยนำเสนอแนวทางเพิ่นก็คือ เข้าตัวเน้นของเพิ่นหั่นละแต่ว่าอาจจะบางเทื่อนะคะมีงวดนึงนะคะเข้าเป็นเลขจับคู่เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะอย่างเช่น590เนี่ยถ้า FC เบิ่งแล้วมักเนาะก็อย่าลืม5950น้ำแน่นะคะหรือว่า90ก็ว่ากันไปนะคะอันนี้ก็พูดในส่วนที่เคยนำเสนอแนวทางนี้นะคะแต่ก็บ่ฮู้ดอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามันสิมาสิถืออีหลีบอนะคะงวดนี้ของเพิ่นจะเข้าบ่เซียนส่องก็บ่ฮู้คือกันนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะได้แนวทางมากก็เลย ฝากออกมานำเสนอนะคะกะหนูก็เฮ็ดงานหาแนวทางเนาะถ้ามีแนวทางบ่นำเสนอก็จักสิว่าจังใดนะคะ เอาแคปหน้าจอนะคะสำหรับ เลขชุด3ตัวตรงๆไม่ต้องโต๊ด8หางแตกนะคะ เกือบแม่นสิปิดคลิปเมื่อกี้นะคะก็เว้าสู่ฟังนะคะ เมื่อว่างขอนสิแกล้งนะคะหนูฝันเนาะฝันฝันฝันซ้อนฝันฝันคลับคล้ายคลับคลาคือจั่งเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันบ่แม่นเรื่องจริงดอกนะคะ <laughs> เป็นหยังคือว่าบ่แม่นเรื่องจริงติบ่ ก็คือบ่ได้เว้ากันนะแต่มันคือเรื่องจริงคือจั่งเฮาตื่นนอนในฝันหนูนะ หนูตื่นขึ้นมาว่าซั่นหนูตื่นขึ้นมานะคะก็อยู่เทิงที่นอนหนูก็เลยว่า โอ้ หนูฝันได้เลข 9โอ้บ่แม่นหนูฝันได้เลข056ว่าซั่นหนูอุ้ยหนูฝันได้เลข056เว้ากับบุญนำโชคเนาะ วันนี้ หมายถึงว่าในฝันหนูตื่นขึ้นมาแล้วหั้นนะอันนี้คือฝันอยู่เด้นี่คุณพ่อคุณแม่ยังงงเด้อหนูตื่นขึ้นมาในฝันนะคะบอกกับบุญนำโชคว่าโอ้ยเมื่อคืนนี้หนูฝันได้เลข056ตัวนี้โอ้ได้ตั้ง3ตัวว่าซั่นแต่ว่าจักฝันหยังนะคะเว้าในฝันน่ะเว้าซ้ำนั่น บัดนี้บุญนำโชคเลยว่าเอ้า อ้ายคือฝันได้956ว่าซั่น นี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ ซ้ำนี่ล่ะในฝันหั่นน่ะแล้วหนูก็ตื่นนะคะหนูก็ตื่นหนูก็เลยมาคิดว่าเอ้า ว่าเว้ากันอยู่ว่าแม่นบ่ว่าหั่นบุญนำโชคยังบ่ได้ตื่นอยู่นะคะก็แสดงว่าโอ้แสดงว่าฝันตัวนี้ว่าซั่นเว้ากับตัวเองอันนี้คือในมื้อเช้าแล้วนะคะที่หนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็เลยคิดว่าเอ้าเมื่อกี้คือเว้าเรื่องเลขกันอยู่แล้วเลยหันไปเบิ่งนะคะบุญนำโชคเพิ่น นอนอยู่บ่ทันได้ตื่นมาเว้ากันแสดงว่าฝัน หนูฝันได้056บัดนี้บุญนำโชคว่า อ้ายคือได้956ว่าซั่น มันสิเป็นไดคุณพ่อคุณแม่ <laughs> แต่จังว่าฝันหน่อยๆแบบนี้นะคะเฮ้ยหนูคิดนำเลขหลายเกินไปก็บ่จักนะคะสิฝันบ่แม่นบ่คือหยังเพราะว่าช่วงนี้นะคะ เลขมันหลายเนาะแล้วก็ใกล้สิเลขออกแล้วมันก็สิคิดนำเลขแน่ไปแน่นะคะอาจเป็นไปได้นะคะแต่ว่ามื้อแลงนี้ สิลองไป หาสาวลาวแน่จักหน่อยอยู่นะคะว่าแต่ว่ามันคือออกไปแล้วเหรอ งวดที่แล้วนี่เลขออก90แล้วก็065เนาะอุ้ยบ่แม่นมันสิออก956 056อีหลีบ่อุ้ยถ้าได้3ตัวนี้บ่ธรรมดาเด้นี่ <laughs> เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้นะคะแล้วกับผู้ใดอยากสั่งครีมกับเบอร์เก้านี่ละหนูลงให้แล้วนะคะหน้าสวยหน้าใสหน้างามหน้าหล่อ จุดด่างดำหายฝ้าหายสิวหายกระหายติดต่อมาตัวเดียวใส่ตัวเดียวใส่แค่กลางคืนเท่านั้นบ่ยุ่งยากนะคะท้าให้ลองนะคะ2กระปุกขึ้นไปเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ